สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก วันนี้เป็นเกมที่ทะเลหลวงสเตเดียมค้างคาวไฟ Sukhothai FC เปิดบ้านเจอกับช้างขาวเจ้าเกาะตราด เอฟ ซี ครับ
วันนี้เจ้าครับเจ้าบ้านนะครับ Sukhothai FC เนี่ยอยู่อันดับ สิบเอ็ด นะครับแข่ง สิบเก้า นัดมี ยี่สิบสาม คะแนนต้องมาเจอกับผู้มาเยือนอย่างทางตราด เอฟ ซี เนี่ยที่อยู่อันดับ สิบห้า ครับแข่ง สิบเก้า นัดมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนเป็นรองบ๊วยครับเอาครับไปดูรายชื่อของทาง Sukhothai FC เจ้าบ้านครับวันนี้มาในระบบ สาม สี่ สาม ครับส่วนทางตราด เอฟ ซี ผู้มาเยือนเนี่ยมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ
แล้ว เป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับเกมที่ทะเลหลวงสเตเดียมนะครับโดยเจ้าถิ่น Sukhothai FC ครับอยู่ในชุดเก่งสีส้มทั้งชุดนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับในขณะที่ช้างขาวเจ้าเกาะตราด เอฟ ซี ก็อยู่ในชุดสีขาวครับ แม่มันเยื้องมาทางขวาครับอู้แล้วดูครับ แม่เกมรับของตราดนี่ ต้องมีผู้เล่นไป ไปนอนอยู่หลังกำแพงแหละครับเนี่ยครับป้องกันการยิงลูกเรียดแหละครับ
เป็นทางสารเสริญนะฮะที่ไปนอนขวางอยู่ครับ
เอาครับลูกประตูขึ้นนำจอห์นบาโจแม่ปั่นลูกนี้ครับจึงเซฟได้ทศพรศรีเรือง
ก็ยิงไปตรงที่ทางทศพรยืนอยู่แล้วฮะก็ซื้อด้วยน้ำหนักครับจังหวะนี้แต่ว่ามันยังแรงไม่พอแล้วก็สุพจน์วงหอยก็มาสกัดทิ้งออกข้ามไปก่อนเลย
เหลี่ยมนี่เปิดกว้างจริงๆครับ ขวาของจอห์นบาโจปั่นลูกนี้โอ้โหเซฟมือเดียวอุ้ยแล้วลูกนี้ โอ้โหครับแล้วจุงเมียงโอเนี่ยมงขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับคือตอนนี้เฮไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเช็ค วี ไอ ที ครับ
โอ้โหทศพรบินจังหวะนี้ปัดด้วยมือขวามือเดียวเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีครับดูภาพช้าอีกหนึ่งครั้งว่ามันมีอะไรครับดูครับ
คือแกปัดนี่มือเดียวเลยครับแล้วจูเมียงโอเนี่ยพุ่งมนบอลเนี่ยไปเช็ดใต้คานเข้าไปเลยครับ
ครับ
กำลังจะเจอบททดสอบนะครับในช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรก เอาละครับ จะเป็นซ้ายของสถาพรหรือขวาของสรรเสริญครับ แล้วเป็นวิทยาอุ้ยมาแย่งซีนครับโอ้โหคือกล้องแต่ละสดนี่แม่เราเห็นอยู่สองคนครับสุดท้ายวิทยาแกวิ่งมาอัดแล้วข้ามคานไป
จะเอาความแรงเข้าว่านะฮะนี่ฮะยืนหลอกอยู่สองคนแล้วจบ สี่สิบห้า นาทีแรกที่ทะเลหลวงครับเป็นเจ้าบ้านออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ประตูจากทางจุงเมียงโอในนาทีที่ สามสิบห้า ครับ สุโขทัยหนึ่งตราด เอฟ ซี ศูนย์ครับหลายจังหวะอยู่เหมือนกันที่มีโอกาส เริ่มครึ่งหลังครับ สี่สิบห้า นาทีสุดท้ายที่ทะเลหลวงครับ
เอาครับอยู่ที่ช้างขาวเจ้าเกาะตราด เอฟ ซี ทีมเยือนแล้วครับว่าจะกลับมาในเกมนี้อย่างไรครับพยายามที่เน้นให้ตรงกรอบแล้วครับอุ้ยแล้วจูเนียร์โลเปสแกยังไม่ลงไปเล่นเกมรับครับมาอีกทีอาซัสซอยยิงลูกนี้มายิงแป๊กแล้วมงคลปล่อยแล้วแปรลูกนี้แน่นๆเลยครับเป็นจูเนียร์โลเปสครับยังติดเซฟของพีรพงษ์เรือนนิน
ให้จังหวะนี้เขาเข้ามาซ้ำครับ แล้วก็แปเข้าไปจะเล่นงานที่เสาแรกครับดูครับปล่อยตรงนี้จะเล่นงานเสาแรกแต่ว่ายังเห็นทันนะครับทางพีรพงศ์ เนี่ยแปเน้นๆด้วยขวาแล้วนะเอาแค่ทิศทางครับเอาไปอีกทีหนึ่งจังหวะนี้
แล้วมงคลยิงอู้ยังเซฟออกมาจากเส้นครับแล้วด้วยขวาอีกทีติดบล็อกอติคุณโอ้โหสองดาบซ้อนๆครับตราดยังตีเสมอไม่ได้ครับ
ทางมาตรงนี้ของทางเกรียงไกรครับพิมพ์รัตน์นี่แทงมาใช้กับทางอาซัสซอยแต่ว่าอ่านอยู่แล้วครับทางธีรพงษ์เรือนนินอุ้ยอ้าว
อุ้ยแล้วตรงนี้เอาละครับกล้องตัดกลับมามุสตาฟาซัสซอยครับยิงลูกนี้เข้าไปครับตีเสมอกับตราดไปแล้วครับ
นี่ฮะขว้างไปตรงนี้ฮะแล้วโดนตัดบอลได้แล้วก็เป็นทางริคาโดซานโตส เอามาตรงกลางให้กับทางอาซาซอยแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โหรับไปเต็มๆเลยครับพีรพงษ์เรือนนินครับเกมสนุกแล้วครับในช่วง ว่าเกือบๆจะครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอู้แล้วเสียบอลไปอีกแล้วเอาครับสรรเสริญลิมวัฒนะปั่นลูกนี้แล้วโอ้โหครับพลิกขึ้นนำสองต่อหนึ่งเลยครับจากสรรเสริญยิงลูกนี้อย่างสวยเลยครับ เนี่ยครับแล้วเนี่ยครับอย่างที่เราตามข่าวนะครับสรรเสริญลิมวัฒนะนี่เพิ่งจะสูญเสียคุณพ่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ครับแล้วก็เจ้าตัวก็บอกว่าอยากจะช่วยตราด เอฟ ซี ในการลงเล่นวันนี้ครับ
เนี่ยจังหวะนี้ก่อนนะไปเสียตรงนี้ครับสันติภาพแล้วสรรเสริญเห็นตรงนี้ปั่นด้วยซ้ายเลยครับแล้วเสียบโคนเสาไปพิรพงษ์เรือนนินหมดสิทธิ์ครับสองประตูต่อหนึ่งครับผู้มาเยือนออกนำไปแล้วแล้วประตูนี้สรรเสริญยกมือไหว้แล้วชี้ขึ้นมาบนฟ้าให้คุณพ่อของเขาครับ
ศิลาเล่นกับจอห์นบาโจ บาโจเปลี่ยนมาทางซ้ายครับมีพื้นที่มีเวลา แล้วครอสลูกนี้เอกสิทธิ์จะให้กับจุงเมียงโอแล้วจอห์นบาโจยิงลูกนี้ข้ามคานครับยังตีเสมอไม่ได้ครับ
เพิ่งจะเถียงจังหวะนี้ไหมครับจอห์นบัตโจครับเก็บตกตรงนี้บอลจากจุงเมงโอแล้ววอลเล่เต็มข้อเลยแต่ว่าบอลมันข้ามคานครับ
อืมเนี่ยครับคือวอลเล่เน้นๆเลยครับจอห์นบาโจครับ โอ้ไปปลุกมายังไงครับอาจารย์พยงครับอุ้ยแล้วจ่ายลูกนี้หลุดไปแล้วครับเอาครับริคาโดซานโตส ริคาโดซานโตส ลากแล้วไหลกลับมาสรรเสริญแต่งด้วยขวาแล้วก่อนลูกนี้ สามหนึ่ง ไปเลยครับโอ้โหเป็นวันของสรรเสริญลิมวัฒนะจริงๆครับดูจังหวะนี้ก่อนครับจังหวะพลิกมาของริคาโดซานโตสคือตัวเลือกมีสองคนเลยครับทั้งสรรเสริญแล้วก็อาซัสซอยครับ จับด้วยแล้วเข้าขวาเน้นๆเลยครับโอ้ไปไปมาๆนี่สรรเสริญลุ้นแฮตทริกในเกมนี้เลยครับ
และเป็น perfect hat trick ด้วยนะถ้าเขาทำประตูจากลูกมงได้เนี่ย
บอลไม่ออกด้วย วิทยาไหลต่อมาแล้วเบิ้ลไปทางซ้ายเอาแล้วครับมีพื้นที่มีเวลา มุสตาฟาอาซัสซอยมาอีกแล้วครับแล้วไหลมาให้กับอุ้ยดูครับคือบอลเนี่ยเกือบถึงสรรเสริญอยู่แล้วครับแต่ว่าริคาโดซานโตสไปเล่นลูกนี้แล้วลั่นออกหลังไปเลย
เนี่ยดูจังหวะนี้ครับหลุดมาตรงนี้ จะให้กับทางสรรเสริญแฮตทริกเลยนะฮะทาง อาซัสซอยครับแต่ว่า <laughs> ริคาโดซานโตสไม่รู้งานครับ
ปล่อยบอลตกแล้วขึ้นมงกับมงคลอีกทีเอาอีกทีครับเคลียร์ทิ้งออกมา แล้วมาอีกแล้วครับโอ้โหแล้วดูครับมา สามหนึ่ง เลยครับ ริคาโดซานโตสมีสรรเสริญจะแฮตทริกหรือเปล่าสรรเสริญแต่งเข้ามาแล้วยิงตรงนี้เป็นแฮตทริกไปเลยครับสรรเสริญลิมวัฒนาครับ
คราวนี้ริคาโด รู้งานครับ กดไปให้สรรเสริญเลยครับแล้วก็ไม่เข้าไปแย่งเล่นเลยครับปล่อยสรรเสริญให้ทำจังหวะนี้ด้วยตัวเองเลยครับ
คือเอาง่ายๆว่าก็พร้อมจะโดนได้ครับแต่ขอประตูไล่มาก่อนครับ
ครับ
หาครับยกเข้ามาให้กับเอกสิทธิ์อุ้ยแล้ววิ่งมาตวัดมาเอาแล้วครับได้ประตูไล่มาเป็นสองต่อสี่ครับจังหวะนี้ครับ
ไล่มาห่างๆเป็น สี่สอง ครับชาตรี
เนี่ยครับคือจังหวะที่หลุดมาครับแล้วชาตรีรัตนวงศ์ครับ อืมดูครับไปลื่นครับสถาพรครับแล้วอยู่ตรงนั้นคนเดียวเลยครับ บอลอยู่ที่ณัฐวุฒิเจริญบุตรแล้วเปิดเข้ามาอีกทียังโขกเคลียร์ได้แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษครับเอาละครับ ในช่วงท้ายเกมครับสุโขทัย ได้จุดโทษจากจังหวะนี้ครับ
จอห์นมาโจสุดท้าย เนี่ยไปอยู่กับทางสถาพรแดงสีนะถ้าผมจะดูไม่ผิดนะครับ โอ้ วี อาร์ ไม่ทักท้วงอะไรด้วยครับ
อืมถ้าได้ขึ้นมานี่โอ้โหเกมสนุกเลยครับแล้วต้องดูว่าทดกี่นาทีด้วยครับ
ครับ
นะครับเป็น ช่วงสำคัญของเกมนี้ด้วยครับ จอห์นบาโจยิงลูกนี้อุ้ยชนเสาครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูไล่ตามขึ้นมาครับ
ดูจังหวะนี้ก่อนครับจอห์นบาโจยิงไปซนโคนเสาทางซ้ายมือของทางทศพรแหละครับนี่ฮะถ้าเขากรอบก็ไม่ทันนะครับทศพรแต่ว่ายิงมั่นเสาไปหน่อยครับ
ยศสังแฮครับมาทางซ้าย ณัฐพลเปิดเข้าไป ได้โคอีกทีครับก็ยังไม่ตรงกรอบอยู่ดีครับ
บอลเปิดเข้าไปตรงนี้จากทางณัฐพงษ์เปลี่ยนพลายนะครับ
อืมนะครับตอนนี้ทดครบไปแล้วนะครับทศพรเปิดมาแล้วผู้ตัดสินคุณสรายุทธจักเงินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเป็นเกมสุดมันเลยครับและเป็นสุโขทัย เอฟ ซี นะครับที่แพ้คาบ้านให้กับตราด เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสี่ครับ